สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนวิธีการตียิมนะครับ หรือการยึดยิมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องดูสีที่ตรงข้ามกับเรานะครับ นี่ก็เลือกสีเหลืองนะครับ ก็ผมเป็นสีแดง ก็ดูว่ายิมเนี่ยเป็นยิมเลเวล3คะแนน 4,000 ต้องตีให้เหลือ0นะครับ แล้วก็มีตัวอะไรบ้าง มีปลาหมึก มีเกราดอส เป็นธาตุน้ำทั้งคู่นี่ฮะ เจ้าปลาหมึกนะครับ โดคุคุลังเงะนะครับ ก็ จัดธาตุที่ตรงข้ามไปหรือแพ้ทางกันก็คือธาตุหญ้า ผมจัดไป3หญ้าเลยครับนัสซี่ แล้วก็ธาตุหญ้าเผื่อธาตุน้ำไว้เล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยครับ คลิก go ลุยเลยครับหญ้าจากการเจ้าน้ำนะครับ จริงๆเราก็กดยิงได้เลยครับ จะหลบบ้างก็ได้แต่ผมพอดีตัวเราตัวโตเขามากครับ ไม่ต้องหลบให้เสียเวลายิงตุ้มตุ้มตุ้มสังเกตครับ พลังชีวิตเหลือสีแดงสีส้มแล้วก็เรียบร้อยครับ เจ้าปลาหมึกไปเรียบร้อยมาต่อครับเกราดอสครับเกราดอสสังเกตแถบสีฟ้านะครับ ถ้าเกิดเต็มเมื่อไหร่กดหน้าจอค้างไว้สักครู่นะครับ กดค้างไว้ สีฟ้านะครับ ปึ๊บกดค้างไว้นี่ฮะปล่อยพลังพิเศษ Solar Beam ครับดูครับ Solar Beam ปึ๊บเห็นไหมครับฝั่งนู้นสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองไปเลยครับ ก็ถือว่ารุนแรงทีเดียวครับ อย่าลืมครับเขาออกมี Hydro Pump มาแล้วครับ ตายแล้วหลบไม่ทันนี่ฮะนี่ฮะเราก็เกือบตายเหมือนกันครับฉะนั้นต้องดูให้ดีครับ ดีครับมีผู้ช่วย <laughs> มีใครริวมาช่วยครับ เอาอีกรอบนึง Solar Beam เรียบร้อยอ๋อมีปิกาจูด้วยครับฝั่งนู้น3ตัวลุม3ลุม1ครับ คะแนนยิมจาก 4,000 เหลือแค่ 1,000 นะฮะ แล้วก็ยิมกันไปเลเวล1เดินต่อครับให้เหลือ0ให้ได้ครับ ก็จะยึดยิมนี้ได้นะครับ เตรียมตัวครับ รอบต่อไป ยังมีเจ้าเกราดอสเฝ้าอยู่นะครับ แต่ก็อย่าลืมคลิกที่ item เพื่อรักษานะฮะ revive ตัวที่ตาย พอดีผมไม่มีตัวตายก็เลยไปที่ยาเลยฮะ หรือพวก potion นะครับ เลือกตัวไหนก็ได้ครับ ที่เราคิดว่าเราอยากจะเคลียร์ออกนะครับ ก็ตามสะดวกครับ ผมเลือกตัวนี้ พอดีจริงๆ อยากให้เร็วนิดนึง จึงเลือกตัวสีเหลืองนะครับ กดที่ตัวโปเกมอนก็ได้พลังคืนมาเต็มแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เหลือแค่ยิมเลเวล1แล้วก็คะแนนแค่1,000เดียวครับ เจ้าเกราดอสมา นอกจากหญ้าแล้วนะครับ เจ้าน้ำเนี่ยก็ยังแพ้ทางพวกไฟฟ้านะครับ ผมก็เลยจัดเจ้าหมาไฟฟ้านะ EV ร่างไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาตีลองดูครับเห็นไหมครับพลังโจมตีรวดเร็วและรุนแรงมากครับ อย่าลืมนะครับมองสูตรด้านซ้ายมือฮะเป็นแบบย่อๆนะครับ ผมเขียนย่อๆแค่นั้นเองอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับเนี่ยฮะ ก็เห็นเลยว่าเจ้า น้ำนะครับ น้ำคือกิราดอสเนี่ยแพ้หญ้าและก็แพ้พวกไฟฟ้านะครับ ก็โจมตี super effective ตลอดสังเกตตัวหนังสือที่ออกมาครับแป๊บเดียวครับกิราดอสกลายเป็นสีเหลือง ทางนู้นมีเจ้า ไคลอสครับเห็นไหมไคลอสนะครับเข้ามาช่วยด้วยอ้าวไคลอสตายไปแล้วนะครับ โอ้โห มีลิซาดอนนะครับลิซาดอนมังกรไฟมาช่วยอีกครับ งานนี้สาหัสแล้วครับเกราดอสนะฮะโดนทั้งชาวเวิร์สนะเป็นชาวเวิร์สแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยครับ คะแนนยิมจาก 1,000 อ้าวนี่พันกว่าลงมาเหลือ 0 จบข่าวครับถ้าคะแนนเป็น 0 ก็จะเป็นสีเทา เครื่องหมายบวกด้านซ้ายมือนี่ครับเจอที่ไหนนะครับถ้าเป็นสีที่เราบวกได้นี้บวกไปเลยครับยิ่งเป็นสีเทาเนี่ยใครก็บวกได้ครับก็เลือกตัวที่เราอยากจะให้ไป ยึดยิมผมก็เลือกเจ้าชาเวิร์สไปนะครับ จะเป็นยิมสีแดงทันทีที่เรา ยึดได้นะครับผมก็เลือกเจ้าเนี่ยฮะ เจ้าพีวุยนะฮะร่างสีฟ้าเนี่ยร่างน้ำเนี่ยชาเวิร์สเข้าไปนะครับ1574 TP นะครับดูให้ดีนะครับแล้วก็เป็นยิมเลเวล2แล้วก็ยิมเพื่อนๆที่ร่วมตีก็ สามารถนำตัวต่างๆเข้าไป ร่วมนะฮะร่วมแชร์ในการยึดยิมได้ในตียิมได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็เอาเข้าไปอีกหลายตัวครับ เดี๋ยวขอดูเล็กน้อยเนี่ยพอดี ปั่นเสาหน่อยครับเก็บลูกบอลนิดหน่อยก็มาตรวจยิมดูครับว่าเป็นยังไงบ้างล่าสุดนะครับ นะครับเจ้าฟุชิงิปนะนะครับทาเวิร์สนะครับ ตัวที่2มีคาบิคอนด้วยครับตัวที่3นะฮะ คาบิคอนนี่ถือว่าเป็นคะแนนสูงสุดนะครับก็น่าจะเป็นเจ้าพ่อได้ฮะเจ้าพ่อยิมในอนาคตนะครับสักครู่นะฮะ ที่ตัวโปเกมอนจะมีเครื่องหมายยึดยิมนี่ครับตัวจุดที่ผมชี้ลูกศรแดงๆไว้เนี่ยคือเครื่องหมายยึดยิมนะครับก็ถ้าเรามีเยอะๆแปลว่าเรายึดได้เยอะก็มีสิทธิ์ที่จะเบิกเงินได้มากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคงได้ไอเดียในการเข้าตียิมกันนะครับอย่าลืมวางแผนการตียิมทางด้านขวามือผมเขียนไว้คร่าวๆนะครับอย่าลืมอ่านดูแล้วก็ลองตียิมให้เพลิดเพลินนะครับเพลิดเพลินสนุกสนานนะครับ